วันนี้ครัวอลังการสองจะทำ มีผัดกระเฉดกุ้งกระเฉดนี่คือกระเฉด เขาก็รูดเลิศมาหักเผือกอะไรมาเสร็จแล้วแล้วก็กุ้งก็ลวกแล้วแล้วก็ใส่ กากหมูแคบหมูแคบหมูแคบหมูก็เป็นแคบหมู โอเคเราก็ตีกระเทียมเดี๋ยวเราจะตีกระเทียมใส่น้ำมันลงไป เราต้องรีบไปเพิ่มไฟเราจะใส่ผัดกระเฉดแล้วก็ผัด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 อย่างรวดเร็วใส่ไปเลย ผัดผัดผัดมันอยู่รวดเร็วเราเพิ่มไฟหน่อยนึง เรา ผัดไปผัดไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนียว ผัดอย่างรวดเร็ว ขึ้นได้แล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ